สวัสดีครับจากที่วันนี้เราจะมาทำไข่เจียวพิสดารนะครับใส่ลูกอมไปดูวิธีกันเลยครับ ยังหมา
อุปกรณ์ก็มีไข่ดอกฟองนะครับ แล้วก็ ลูกอม แล้วก็ นี่ ค่ะไม่ได้ อย่างแรก
ตอกไข่
ตอกไข่ ไม่ใช่อย่างไข่นะครับ
แต่น้ำตาลแม่งให้เยอะ เอาน้ำตาลด้วย
มึงเงียบ
ใช้คาถาคนไข่คาถาคนไข่
กัดเป็นฟอง
พอเถอะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า
อย่าแกะลูกอมไป
แล้วก็ต้อง
นี่ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ครัวเถื่อนแล้วนะครับท็อปเถื่อนครับ
แต่ทิ้งแม่งเลย
พอบใช้ช้อนตี
ก็
ไม่ใช่ใช้นี่แต่
เจนี่ มีใจเต็ม
โอ้
ลอง
เนี่ย เจ็บ ก็ใส่เยอะ
เออใส่เลย
กินแล้วท้องเสีย ท้องเสียไปข้าวกว่าจะหาย
ไข่เจียวพร้อมลูกอมนะครับ นี่ครับเมนูครับเทสโก้โลตัสครับ
เพราะกูเคยกินไข่เจียวได้มาแล้วแม่ใส่หัวนี่เว้ย
พอมาพอเลย
แต่นี่เว้ยมา
พอมาเร็วเกิน ยืดแม่งได้ลูก
แดกกระจาย แม่รู้อมอร่อยยี่มุ้ย
นี่จ้า
นี่คือ <laughs> ไข่เจียวลูกอมของเรา หอม
ยืดได้เว้ย
หอมกรุ่น ยืดแม่งเลยอะลูกอมทอด
นี่ไง ลูกอมยืด
นี่
อร่อยเว้ย
อร่อย